สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแช่งขึ้นไป 1 ทีมนะ เชลซีครับ เสมอกับเอฟเวอร์ตันไป 1-1 ทำให้ตอนนี้เนี่ยเชลซีตามหลังเรา 4 แต้มแล้ว เชลซีนี่มีปัญหาพอสมควรนะเมื่อวาน ลูกากูกับตีโมแวนเนอร์เนี่ยตรวจพบว่าติดโควิดครับทำให้ทีมต้องปรับหลายตำแหน่งเหมือนกัน ส่วนทอฟฟี่นี่เมื่อวานดาวรุ่งเพียบทั้งเจ็บทั้งโควิด บานตราไทยหมดครับ ตอนนี้สถานการณ์ที่นู่นค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลย ส่วนลิเวอร์พูลครับ อันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ตามเป้าของเขาแหละชนะนิวคาสเซิลได้ 3-1 โดนนำก่อนนะ พอชนะเนี่ยก็ไล่จี้แมนซิตี้เหลือแต้มเดียวเท่าเดิมครับลิเวอร์พูลนี่ก็โดนผลกระทบจากโควิดเหมือนกัน ก่อนเกมไม่กี่ชั่วโมงครับ ฟานไดฟาบินโย เคอร์ติสโจน 3 แข้งของเขามีการรายงานว่าติดโควิดครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยโอ้โหฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกยืนยันอย่างเป็นทางการและว่าสุดสัปดาห์นี้จะมีการเลื่อนออกไปหลายเกมครับเรียกได้ว่าเลื่อนครึ่งไม่เลื่อนครึ่งเลยเอาทีมที่เลื่อนก่อนครับวันเสาร์นี่เลื่อนไป4คู่แมนยูกับไบรตันเลื่อนเซาท์แฮมป์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดก็เลื่อนวัตฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซรวมถึงเวสต์แฮมกับนอริชครับส่วนในวันอาทิตย์ครับเอเวอร์ตันที่จะพบกับเลสเตอร์อันนี้ก็เลื่อนเหมือนกันทำให้คิวเตะพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เหลือแค่ 5 เกมเท่านั้นครับก็มีเรือใบสีฟ้าเราที่จะพบกับนิวคาสเซิลเนี่ยยังเตะได้อยู่เตะในวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคมครับที่เหลือก็จะมีในวันเสาร์ครับแอสตันวิลล่ากับเบอร์ลี่ลีดส์กับอาร์เซนอลและก็วันอาทิตย์ครับวูฟกับเชลซีแล้วก็สเปอร์กับลิเวอร์พูลอันเนี้ยยังไม่ confirm นะว่าเลื่อนหรือเปล่าอาจจะมีเลื่อนอีกก็ได้ครับอย่างสเปอร์เนี่ยไม่ได้แข่งมาหลายเกมและเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องรอเช็คครับว่าเลื่อนหรือเปล่า ส่วนข่าวสารของทีมเราครับอันนี้เป็นบทความจาก Manchester Evening News ซึ่งคนเขียนเนี่ยคือสจวต แบนเนนครับหัวหน้าบรรณาธิการของเขานี่เองมันเป็นสิ่งที่หลายคนพูดถึงมาตลอดครับว่ามกราคมนี้จะซื้อหรือเปล่าจะเคลื่อนไหวในตลาดหรือเปล่าแกออกมาเขียนบทความแบบนี้ครับว่าเรือใบสีฟ้าเราจะลุยตลาดมกราคมนี้เฉพาะเมื่อมีปัญหาเท่านั้นครับทำให้ตลาดมกราคมนี้ก็คงจะมีแค่ปล่อยยืมนักเตะเยาวชนเท่านั้นครับเอาจริงๆเรือใบเราไม่ค่อยเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวอยู่แล้วครับจะมีก็แค่กาเบรียลเชซุสครับแล้วก็ลาป็อกโดยลาป็อกเนี่ยก็เป็นความเคลื่อนไหวเดียวที่จำเป็นนะถ้าเทียบกันนะก็คืออย่างที่ Manchester Evening News บอกเลยครับต้องซื้อเมื่อจำเป็นเท่านั้นตอนนั้นกอมปานีเจ็บครับมันก็เลยต้องฉีกสัญญาลาป็อกมาทางสจวตแบนเนนเนี่ยก็มองว่าแม้เรือใบของเราจะมีความชัดเจนอย่างมากครับสำหรับกองหน้าตอนมกราคมนี้การซื้อขายพวกนักเตะใหญ่ๆมันดูยากครับและสจวตแบนเนนเนี่ยมองว่าเรือใบเราเนี่ยจะกลับไปหาเคนอีกครั้งหนึ่งนะในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งผมเองเนี่ยตอนนี้ผมเฉยๆละผมอยากได้ฮาแลนด์มากกว่าครับส่วนฮาแลนด์เนี่ยก็อยู่ในกรอบอยู่แล้วที่เราต้องการครับเรื่องฮาแลนด์เนี่ยมันต้องไปซัมเมอร์แน่ๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่68ล้านปอนด์ส่วนดูซานวลาโฮวิชครับเราเนี่ยไม่น่าจะไปซื้อเขาครับน่าจะมอง2ตัวเลือกที่บอกไปก่อนหน้านี้มากกว่า ทุกคนได้พูดมาอันเนี้ยมันซัมเมอร์ชัวร์ๆแน่ๆครับบวกกับว่าอีกไม่นานครับเฟอร์รานตอเรสเนี่ยก็จะกลับมาได้ละทางเลือกในแผงแนวรุกก็จะมีมากขึ้นครับแล้วก็เชื่อว่าเป๊ปเนี่ยน่าจะดันเฟอร์รานตอเรสไปยืนเป็นหน้าเป้าเลย และนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันครับสุดท้ายนี้ฝากเว็บเดิมพันกีฬาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแอดไลน์ไปได้เลย @alpha88info ครับพิมพ์แอดตามด้วย alpha ตัวใหญ่88 แล้วก็ info ตัวเล็กหรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆครับใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ